น่ารักอ่ะ
ครับผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านน่าจะมันๆเงาๆหน่อยนะครับเพราะว่า
สวัสดี เพ้อกันมาทั้งวันยังไม่วายโอ้
เพิ่งไป อะไรนะป้าเพนมานะครับป้าเพน ก็ วันนี้จะพาทุกท่านมาชวนคุยเปรียบมวยง่ายๆนะครับว่าวันนี้เราไปลอง Mazda BT ห้าสิบ Pro มานะครับ ซึ่งเป็นช่วงล่างที่เด็ดที่ถูกเขาเรียกว่ารถดีที่ถูกลืมนะ
Super ดี อี เอส
ใช่ นะครับ ก็จะเปรียบเทียบในกระบะที่มีแคปยกสูงด้วยกันก็คือกระบะตู้กับข้าว นะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างซึ่งเอาที่รุ่นที่เราเคยไปทดสอบมาแล้วกันเนาะ
มันก็มีแค่สองตัวมี Revo กั่บ
ใช
Triton อ่า
นะครับเปรียบมวยเปรียบเทียบในรถ กระบะที่เป็นแคป เปิดประตูข้างนะครับว่าด้วยมิซูบิชิไทรทันนะครับตัว Mega Cab แล้วก็ โตโยต้า Revo นะครับตัวที่เป็น Space Cab เหมือนกันแล้วก็ตัว Mazda BT ห้าสิบ Pro ที่เป็นตัวแคปฝากับข้าวเหมือนกันว่าระหว่างสามตัวเนี้ยอะไรเด่นอะไรด้อยอะไรยังไงก็มาชวนคุยกันแบบสไตล์สไตล์ CHANGOK TOUR ครับ ผม
คือจริงๆแล้วใจก็ฟังอีตาตู้แว่นเนี่ยก็คงอยากจะเทียบทุกอย่างใน
อ่า ครับ
segment ที่เป็นแบบกระบะเน้นใช้งานจริงๆ
อืม
คือ cab
ใช่ใช่
ยกสูงเท่ๆ ขับสองแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะฮะ
ใช่ครับสอง
แต่บังเอิญว่าเราเคยไปลองขับแค่เป็น
อ่า
Revo กับ Triton ใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆใจก็อยากจะเทียบ
ใช่ ครับ
Highlander Isuzu ใจก็อยากจะเทียบ Navara เทียบ
อ่า ใช่ เดี๋ยวเอาไมค์มาใกล้ๆก็ได้อ่ะ
Colorado แต่ว่ายังไม่ได้ไปลองขับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอจำกัด scope อยู่แค่ว่าเมื่อเราไปลองขับ
อืม
Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง
ครับ
นะครับ ตัว Freestyle Cab ตัวขับ
อ่า
สอง ยกสูงเกียร์กระปุก เจ็ดแสน
อ่า
กว่าๆเนี่ย
อ่า
เราก็เลยอยากจับเปรียบมวยกับที่เราเคยขับมาแล้วก็คือตัว
ใช่
Revo
ล็อกโค
Rocco ที่เป็นเอ่อ cab นะครับ ที่เป็นเอ่อเกียร์ธรรมดาขับ สองยกสูงกับ
ใช่
Triton สองพันสิบเก้า ขับ สองยกสูงนะครับนะ
ครับ
เข้าเรื่องเลยวันนี้ รูปร่างหน้าตานะครับ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวนี้ตัวที่ไปลองขับมาวันนี้ที่ชอเอราวัณนครปฐม
อืม
Mazda ชอเอราวัณนครปฐมนะครับ มันยังไม่ใช่ตัว Minor Change ล่าสุด
อืม
เพราะตัวล่าสุดของ บี ที ห้าสิบ Pro นี่หน้ามันจะหวานๆกระจังหน้ามีสามซี่นะครับนะ
หวานหวานอ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ใกล้
แล้วก็ตัวใต้กระจังหน้ากับชุดไฟตัดหมอกเนี่ยเขาก็จะปรับ
ๆอ่ะ
แล้วก็ <coughs> โทษทีฮะ อันนี้ไม่ได้บังอะไรนะ ไปกินข้าวอิ่มมาเอามาบังพุงนะครับว่าพุงมันจะย้วยพิเศษก็เลยเอาลายหมอนน่ารักน่ารักนี่มาหน่อยแอบคิกขู่นะครับนะ
<laughs> อืม
ทีนี้หน้าตาเนี่ยผมว่า บี ที ห้าสิบ Pro นี่หน้าตาเขาชัดเจนมาตั้งแต่ประมาณปี
อ่า ครับ
ห้าห้าหก ที่เขาเปิดตัวในไทยแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนั้นนี่ก็เหมือนเป็นแฝดกับ Ford Ranger แต่ Ranger จะแนวบึกบึนอันนี้จะแนวอ่อนช้อย
อืม
หน้าหวานหวานน่ารัก แล้วก็ด้านหลังของรถเนี่ยมันจะเป็นไฟท้ายที่แปลกตาเรานิดนึงก็คือในบรรดารถกระบะในไทยเราเนี่ย
ครับ จะไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ไฟท้ายเนี่ยมันจะเป็นไฟคอลัมน์เดียวแถวเดียวเนาะแต่
อืม ครับ
บี ที ห้าสิบ Pro จะมีอีกแถวหนึ่งอยู่ที่ฝาท้ายร่วมด้วย คือคล้ายๆเก๋งอะว่างั้นเถอะ
อ่า
คนชอบก็ชอบ
ใช่
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ เรื่องหน้าตานี่เป็นเรื่องปัจเจกจริง ผมว่ามันก็หล่อสไตล์
ครับ
Mazda นะ ก็เข้าใจทำให้มันฉีกแนว แบบว่ามีอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของตัวเองดี ส่วน Revo Rocco กับ Triton เนี่ยมันก็หล่อกันคนละแบบอยู่แล้ว
หล่อ
เรื่องนี้รักใครชอบใคร
ครับ
เปรียบยากจริงๆ แต่เอาเป็นว่าคือก็หล่อสไตล์
ครับ
Mazda ดูดีสไตล์
อ่า
Mazda แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันคือ body นี้โฉมนี้มันก็ถึงแม้จะเป็น
จะอับ
minor change เนี่ยมันก็
อ่าแทบ
มานานพอสมควรแล้วมันยังไม่เป็น model change เนาะครับ
มันยังดูออกอยู่เลยว่าไม่ต่างจากตัว สองห้าห้า ที่มันเพิ่งออกมาใหม่ๆ คือ คือแบบ คือแทบไม่เห็นความต่างมากอะประมาณนั้น
เออ
แต่ระหว่างโอ้ Rocco มันไปไกลเลย
คือ
ไททันมันไปไกลเลยอะหน้าตา
<coughs> ของ Mazda นี่ก็เรียก High Racer เนาะ
ใช่
ของ Revo ก็ Pre-Runner
เนอ
ของ Triton ก็ Plus
ก็พลัดใช่
อ่าโอเคไม่เออเออ
ประมาณนั้น ไม่เออเขา
อ่ะโอเค
นะครับ
<coughs> อ่านะครับอันนี้ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับนะเอ่อถ้าเป็น
หน้าตา อ่า
Triton นี่เครื่อง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
ครับ
ม้า ถ้าเป็น Revo Rocco เนี่ยต่อ สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ม้า
ครับ
ตัวของ บี ที ห้าสิบ Pro ตรงนี้เครื่องก็เล็กกว่าเพื่อนแรงม้าน้อยกว่าเพื่อนคือ
อืม
สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า
ครับ
นะครับนะเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะเหมือนกันหมดทั้ง
อ่าใช่
สามตัวที่เปรียบเทียบนะครับนะเรถกระบะรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เกียร์ทั้งสามตัวนี้บอกตามตรงเลยว่าเข้าง่ายคลัตช์นี่ไม่ค่อยหนักคือคลัตช์ค่อนข้างเบาแล้วก็เวลาถอนคลัตช์ไม่ค่อยปวดน่องเท่าไหร่นะครับนะเมื่อเทียบกับกระบะแต่ก่อนนะครับนะ
อืม เข้าง่าย ครับ อืม
ก็ขับสบายในระดับหนึ่งอยู่แต่ในบรรดาสามตัวนี้ต้องบอกตรงๆว่าถ้าดูจากตัวเลขเนี่ย
อืม
ไททันกับ Rocco นี่สูสีนะครับส่วน
ครับ
บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง อาจจะด้อยกว่าเพื่อนหมดแต่พอขับขี่จริงแล้วเนี่ย
สนุก
ผมกลับรู้สึกว่านะความรู้สึกส่วนตัวนะว่า บี ที ห้าสิบ Pro นี่รอรอบน้อยนะคืออาจจะรอหน่อยๆแต่ไททันนี่รอ
ครับ เราเยอะกว่า
หน่อยขึ้นมาอีกนิดคือคือมากกว่าหน่อยนิดนึงแต่ว่าทั้งคู่จะมาสไตล์ที่พอแรงบิดมาหรือ
<laughs> ครับ อืม
boost มาเต็มเนี่ย
ก็เต็มที่
มันดึงสนุก
อ่า
แต่ในขณะที่ Revo Rocco เนี่ย
ครับ
ออกตัวสบายกว่าชาวบ้านถอนคลัตช์ทีแบบมันเหมือนพร้อมพุ่งทะยานด้วยแรง
อืม อ่า ใช่
แต่ว่าช่วงกระชากช่วง shoot เนี่ย
ครับ
ผมกลับรู้สึกว่ามันแผ่วมันเหมือนมันถูกตอนไว้ด้วยเหตุผลอะไรของวิศวกรซึ่งจริงๆมันปรับแต่งได้นะครับนะ
อืม ก็ว่ากันไป ครับ
เลยกลายเป็นว่าสามตัวนี้ออกตัวสนุกก็ยังเป็น Revo Rocco อยู่
อืม ครับ
แต่ช่วง shoot เนี่ยผมให้ Triton กับ บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยผมว่า shoot สนุกปลายผมไม่ได้ลองนะครับนะ
ครับ
character เป็นอย่างนี้กระดาษส่วนกระดาษแต่ขับขี่จริงผมคิดว่าในความเห็นส่วนตัวมันจะเป็นอย่างนี้ส่วนเรื่องเกียร์ไม่ต่างกันนะครับนะเป็นหก speed เหมือนกันหมดแล้วเพียงแต่ว่าในการเข้าเกียร์
อืม ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับ อืมหก speed หมดเลยครับ
R เนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงตรงที่บี
อืม
ที ห้าสิบ Pro เป็นต้องหนีบ
อ่า
คีบใต้กระปุกเกียร์นิดนึงเอานิ้วคีบนะแล้วดันขึ้นแล้วผลักในขณะที่
ครับ
Revo นี่เป็นผลักให้สุดในขณะที่ไททันไม่แน่ใจว่ากดไหมผมจำไม่ได้แล้วนะครับนะท่านไปดูรายละเอียดอีกทีในการเงื่อนไขของการเข้าเกียร์ R นะครับนะ
จากจากครับจากอารมณ์ของการนั่งนะพี่หมอขับนั่งในเวลาใส่เกียร์ใส่อะไรรู้สึกว่ามันใน บี ที ตัวเนี้ยมันจะมีกระชากนิดนึงนะจริงๆ
ผมผมเออมันเออมันหน้ามันจะกระเด้าหน่อย
มันมันคือรู้สึกว่า
เวลาจะที่จะสับเกียร์เปลี่ยนเกียร์นะหน้ามันจะอย่างเงี้ย
เออ ใช่ครับคืออารมณ์คนขับอ่ะเข้าใจคนขับแต่คนนั่งมันไม่ได้ไม่ได้มันด้วย
อาจจะอาจจะไม่ค่อย smooth นิดนึงซึ่งตรงนี้ผมว่า
ใช่
Revo Rocco
หรือไททันไม่มี
กับไททันเนี่ยเหมือนรอยต่อเกียร์จะ
ครับ
อาการที่นั่งแล้วอย่างเงี้ยเวลาสับเกียร์ขึ้นเนี่ยมันจะน้อยกว่า
เออ ใช่ครับหรือว่าเหยียบคลัตช์หรือมันอย่างเงี้ยดึงไปดึงมาคนขับอ่ะมันเข้าใจเพราะเกียร์มันใส่ง่ายมันกระชับปั๊บปั๊บปั๊บแต่
แต่ในสามคันนี้ผมว่าอารมณ์สับเกียร์นี่ของ บี ทีห้าสิบ
อ่า
สนุกนะ เพราะคันเกียร์มันสั้น
ใช่
มันดูไม่หล่อหรอกคันเกียร์มันดูบ้านๆแต่ว่าจังหวะมัน
ใช่ มันสับ
คลักเดียวลงล็อกลงล็อกลงล็อกสนุกดี คือมีความรู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยมันมันมันสับเกียร์สนุกนะ
อ่า
แล้วก็เข้าง่ายผมความรู้สึกผมนะ ความรู้สึกส่วนตัวอ่าทีนี้ในเรื่องของ handling ช่วงล่างเนาะอารมณ์ของ
อืม
suspension อะไรนะครับนะเอ่อสามคันนี้เนี่ยเอ่อผมมองว่า ถ้าเอาเป็นนั่งแล้วเหมือนนุ่มสบายเนี่ยผมความรู้สึกคล้ายเก๋งที่สุดคล้ายเก๋งไม่ได้บอกว่าเท่ากับเก๋งนะครับนะ
อืม ครับ
ผมยังคงให้เป็นไททันอยู่นะครับแม้ข้างหลังกระบะเปล่าๆไม่มีโหลดบรรทุกผมว่าไททันค่อนข้างทำได้นุ่มนวลสุดแล้วก็ไม่ถึงขับเป็นนั่งขับเก๋งหรือนั่งซีดานดีๆสักคันนะฮะแต่ว่าในบรรดาด้วยกระบะด้วยกันเนี่ยผมว่าไททันมันขับสบายขับนุ่มนะครับในขณะที่ถ้าขับสบายน้อยสุดถ้าเทียบสามคันนี้ในในพูดถึงกระบะป่าไม่มีโหลดบรรทุกนะฮะก็เป็น Revo Rocco จะค่อนข้างดีๆเด้งๆกระด้างส่วน
ไททัน อืม ครับ อืม ครับ อ่า ครับ ประมาณนั้น
บี ที ห้าสิบ Pro อยู่ตรงกลางแต่เป็นตรงกลางที่ต้องบอกตรงๆว่ามีทั้งนุ่มและมีทั้งหนึบ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของการเข้าโค้งนะฮะพูดถึง
เข้าโค้ง อ่า
grip ในโค้งนี่ผมให้มันเหนือไททันหน่อยด้วยซ้ำ
โอ้ ใช่
คือดีจริงแหละไอ้ที่เขาบอกว่า
มันแจ่มจริง
Super ดี อี เอส Suspension ของ
อ่า มันเจ๋งจริง
ของ Mazda นี่เป็นอะไรที่
ไม่ใช่ราคาคุย
เฮ้ยมันดีนะครับนะใช้ได้เลยส่วนเรื่องเบรกทั้ง
อ่า ไม่ใช่ราคาคุย
สาม คันนี้ผมว่าก็เบรกดีกันหมดแล้ว แต่ว่าอารมณ์ของ
อ่า
บี ที ห้าสิบ Pro ที่ขับผมว่าเบรกมาจับช้าไปนิด
อืม
ไม่รู้เป็นส่วนตัวเฉพาะคันหรือเป็นทุกคันหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ได้ลองนาน
ครับ
ในขณะที่ Revo Rocco กับ Triton ใช้ได้เบรกแตะนิดหน่วงใช้ได้อยู่นะครับ
กระชับกว่า ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าเบรก บี ที ห้าสิบ Pro ไม่ดีนะ
อืม
เพียงแต่ความรู้สึกเหมือนมันจับช้าไปนิดนึง
อืมครับ
ต้องกดลึกหน่อยนะครับนะ
ทำให้เราขาดความมั่นใจหรือเหวอไปชั่วจังหวะหนึ่ง
เออคือสรุปก็คือทั้งสาม คันนี้เนี่ยเอ่อถ้าจะเอาเหมือนหนึบๆเข้าโค้งเนียนๆเหมือนอารมณ์เหมือนสปอร์ตสุดเนี่ย
ครับ อืม
แม้ไม่มีกระบะน้ำหนักบรรทุกผมคงให้ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับนะเหนือไททันส่วนไททันรองลงมาหน่อย
ครับ
แต่ว่าไททันเน้นนุ่มสบาย
อ่า ครับ
แต่ความหนึบก็ยังมีให้สัมผัสอยู่นะครับนะแต่ในขณะที่อันที่อาจจะไม่เป็นข้อได้เปรียบที่สุดคงเป็น
ใช่ เออ
Revo Rocco ในเรื่องของช่วงล่างที่มันค่อนข้างดีดเด้ง
ใช่ครับ เข้าใจอยู่
แล้วก็กระด้างกระเด้งกระดอน แต่ผมว่าทุกอย่างคงปรับแต่งได้เนาะ
ปรับแต่งได้ อันนี้พูดถึงรถโรงงานน่ะ
เออ อันนี้ characteristic ความเห็นส่วนตัวนะครับนะใครดราม่าก็เรื่องของคุณเนอร์คอยโบเกียว
ใช่ ครับผม อืม แม่นอยู่
อ่าทีนี้
ครับ
เรื่องอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ
ออปชั่นต่างๆ
ทั้งในแง่การใช้สอยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยรวมไปถึงความคุ้มค่านะครับนะ
ครับ ก็จะดูด้อยที่สุดเลยล่ะ
ก็ต้องยอมรับว่ารถกระบะใน segment แบบนี้มันไม่ใช่ตัว
โปรครับ ครับ
highline มันไม่ใช่ตัวกระบะสี่ประตูที่จะเรียก cab four เรียก
ใช่ ใช่ ใช่
double cab เรียกอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ตัวขับสี่ไม่ใช่ตัวที่ล้านกว่าเป็นตัว
ขนกันมาบลึมๆใช่ ครับ
highline ตัวท็อปที่จะมีอุปกรณ์ต่างๆคับคั่ง
อืม ใช่
มันเป็นตัวเหมือนเน้นใช้งานแล้วมันเกียร์ธรรมดาแล้วเป็น cab ด้วยถึงจะเป็น cab ยกสูงก็เหอะเพราะฉะนั้นพวกนี้นี่เรียนตามตรงเลยว่า
ใช่ใช่ใช่
option มันไม่แบบคับคั่งมันไม่แบบหูยว้าวอะไรหรอกนะครับนะเพราะราคาก็ไล่เลี่ยกันอย่าง
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ
บี ที ห้าสิบ Pro ที่ขับวันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น
อืม ครับ
ไททัน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดแสนแปดหมื่น โดยประมาณนะครับในขณะที่ Revo แปดแสนกว่า
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นตัวกลางของเขาไม่ใช่ตัว
อ่า ครับ
highline เขาเนี่ยใน สาม คันนี้ต้องตรงบอกตรงๆว่า option พื้นฐานเช่นถุงลมสองใบ
อืม
คือคนขับคนนั่งข้างนะครับเอ
ก็มีกันหมดครับ
บี เอส อี บี ดี อะไรพวกนี้มีหมดแล้วในกระบะสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับนะแต่ต้องบอกว่าใน
ครับ
สาม คันนี้ไททัน สองพันสิบเก้า
อืม
ตัว plus ก็คือยกสูงตัว cab
ครับ
เป็นที่น่ายินดีว่ามี stability กับ traction control
กัน control
มาให้แล้วก็คือระบบควบคุมการทรงตัวอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมหรือป้องกันการลื่นไถลซึ่งพวกนี้มีแล้วไม่ได้ใช้มันดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
ครับ อ่า ครับ จำเป็นนะ
แต่ในขณะที่ตัว
ใช่
บี ที ห้าสิบ กับตัว Revo Rocco ที่เป็นเนี่ยที่เป็น
อ่าอ่า
segment เดียวกันตรงนี้รุ่นตรงนี้
ครับ ไม่มี
มันไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ต้องพึ่งคนขับเพียวๆ
น่าเสียดายอย่างยิ่ง
น่าเสียดายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดีเซล
ครับ
common rail เทอร์โบที่แรงบิดมาที่รอบต่ำๆเนี่ยอย่างวันนี้ชัดเลย
อืม
เพราะว่าวันนี้ฝนหลงฤดูพายุฤดูร้อนกระจายทั่วประเทศไทยนะฮะถ้าท่านดูข่าวกรมอุตุวันนี้วันเสาร์ที่
ดิ้น อ่า ครับ อ่า
สิบหก มีนาคมสองห้าหกสอง
ครับ
เมื่อเช้าที่ทรสี่เพชรเกษมแถวนครปฐมเมืองนครปฐมไปนครชัยศรีถนนฟากละ
อืม อืม
สามถึงสี่ เลนเนาะสองข้างก็เป็นประมาณ
ครับ
หกถึงแปด เลน
อืม
น้ำขังๆนะฮะ
ครับ
เกียร์สามเกียร์สี่จะจะ take เปลี่ยนเลนออกตัวเนี่ยเจอแอ่งน้ำหรือเจอถนนลื่นเนี่ยกดนิดมันก็ไม่นิดแหละคือพูดผิดไม่กดไม่ได้กดมากแต่ความที่แรงบิดก็มาเร็วแล้วรถมีกำลัง
อืม อ่า ยังไม่หมดมาก ใช่
แล้วไม่มีตัวช่วยพวกนี้ ผมเรียนตามตรงเลยว่ามีลุ้นหมุนดิ้นให้รู้เลยว่าตุกปัดตุกเป๋ท้ายเริ่มออกก็เหวอกันทั้งคันอยู่แต่ว่า
ดิ้นฮะ ครับ เวอร์กันหมดอะครับใช่ ครับ
อาจจะไม่ได้ขับเร็วมาก อาจจะพอรู้ว่ามันมีสิทธิ์เกิดอย่างนี้แล้วแก้ยังไงคุมสติยังไง
อืมใช่
ก็เลยยังรอดมาเล่าให้ฟังอยู่กำลังจะสื่อว่า
ใช่ ใช่อันนี้จำเป็น ครับ
ของพวกนี้เนี่ยถ้ามีตัวช่วยเนี่ย
ใช่
นะฮะหรือและยิ่งถ้ามีตัวตัวช่วยตัวช่วยในแง่ stability traction
อ๋อ
หรือจะให้ดีมี ซี เอส full time อะไรเงี้ยก็จะ
ครับ ยิ่งแจ่มเลย
ลดการเกิดอาการแบบนี้ได้ในปัจจัยเรื่องของตัวรถนะครับนะก็เลยจะสื่อว่าตรงนี้ไททันได้ไปกินเต็มๆ
อ่า
เพราะตรงนี้ความปลอดภัยช่วงล่างจัดเต็มกว่า
ครับ เหนือกว่าเขาใช่
อีกแคนดิเดตสองเจ้า แต่ไม่ได้บอกว่าอีก
ครับ
สอง เจ้านี่ขับขับไปคุณจะหลุดตกถนนกันกระจุยกระจาย
อืม
มันอยู่ที่ท่านผู้ควบคุมรถจะต้องรู้
อ่า ครับ
limitation รู้ข้อจำกัดของรถ
อืม
ไม่เค้นเกินกายภาพรถ อันนั้นคือปัจจัยสำคัญสู่คนขับแต่ถ้าพูดถึงปัจจัยตัวรถ
ประมาณนั้น อ่า ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าตัวรถนี่คันที่มันมีระบบก็ถือว่า
อืม
safe กว่า
อ่าใช่แล้ว
นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่อง safety ผมให้ไททันเหนือกว่าในเรื่องเรื่องของช่วงล่างส่วนในเรื่องอุปกรณ์ใช้สอยการตกแต่ง
ครับ
ผมต้องเรียนว่า
อืม
Revo Rocco เนี่ย
ก็สุดยอด
มันทำมาดูดีสไตล์
ใช่
Toyota คือข้างในดู
แต่งก็หรู ครับ
ดูดูดีดูมีลูกเล่นดูมี
อ่า
gadget ดูมีประโยชน์ใช้สอย <coughs> มีช่องนั่นช่องนี้มีที่วางแก้วน้ำ
ครบครันเลยล่ะ
มีอะไรต่อมีอะไรให้มันรู้สึกดูดีนะแต่จะพูดว่ามีมีมีกันนะยังอย่างนี้หรือทั้งไททันอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่
แต่ทั้งคู่เนี่ยกระจกมองหลังยังไม่ปรับ auto
อ่า
แต่ บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่มาสุกลับมี คือกำลังจะบอกว่าเฮ้ยบางอย่างมัน
<laughs> อ่า
มันมีแต่บางอย่างก็ไม่มีนะครับนะ
อ่าครับ
ตรงนี้ก็เลยมองว่ามันไม่ได้เฉือนกันมากหรอกในแง่ของกระบะแคปธรรมดานะ
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าที่มันทำให้เราว้าวก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวที่มันมี Stability กับ Traction Control เพราะฉะนั้นเมื่อผนวกกับราคาความคุ้มค่า
เออ อืม
ให้ไททัน
ใช่ ราคามันก็ไม่โดด แล้วมันก็ไม่ต่ำมันกำลังดีเลยแหละใช่ใช่
อ่าใช่ใช่นะครับนะแต่ว่านี่มันเป็นแค่เหตุผลของเราความเห็นของเรา
ประมาณนั้น อ่าใช่
ท่านจะให้เหตุผลที่แตกแตกต่าง อันนี้ไม่ว่ากันเลย
อ่าแล้วแต่
เพราะว่าคนเราคิดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แค่นำเสนอหรือแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับนะ
แค่นำเสนอ ที่เราไปลองดู
มันจะดีกว่านี้นะ ถ้า Revo Rocco ซึ่งมีจุดเด่นอยู่แล้วในเรื่องของการออกตัวชื่อเสียงของเครื่อง
อ่า ครับ
จี ดี ชื่อเสียงของ Toyota ก็ดูหลังการขายผลิตภัณฑ์ทนถึกอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แบรนด์
ใส่ stability ใส่ traction โอ้โหเจ๋ง
อืม เออใช่
หรือบี ที ห้าสิบ วันนี้ซึ่งช่วงล่างเหนือหน้าใครจริงๆ Super ดี
อืม ใช่
เอ เอส
ครับ
ชอบมาก ๆ เลยว่าช่วงล่างมันดีจริง ๆ แต่มาตกม้าตายตรงที่ว่า แต่เข้าใจว่านี่มันเป็นโมเดลเก่าแล้วยังไม่ใช่โมเดลล่าสุด
อ่า ครับ
ผมไม่รู้ว่าล่าสุดใส่มาหรือยังในตัวกลางๆแบบนี้นะครับ
อืม
ถ้าใส่มาเนี่ยคุณก็ครบเครื่องเพิ่มค่าเพิ่มคุณนะครับนะในขณะที่ไททันมันได้ไปเพราะว่า Minor Change สองพันสิบเก้า
โอ้โหเทพมากเลย ครบ เลย
เนี่ย เอ้ยมันให้มาหมดอ่ะ
จับยัดซะแบบโอ้โห
เออ ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่ผู้บริโภคเราเนี่ย
อ่า ได้ประโยชน์
ในราคารถประมาณนี้ในตัวใช้งานที่มันไม่ใช่ตัว highline เนี่ย
อืม ใช้งานจริงๆอ่ะเออ
คือมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้option
ได้
ที่มันควรจะมีเหมือนตัวท็อปบ้างผมก็เลยต้องชื่นชมมันพิเศษ
ใช่ ไล่ อืมไล่ตัวที่อ่าส่งผลต่อพวกอะไรการดำรงชีวิตประจำวันส่งผลต่อต่ออุบัติเหตุส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ต่อระบบสาธารณสุขอะไรต่างๆก็เป็นรถกลุ่มใช้งานเนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุเยอะ
อ่าใช่
ควรจะใส่ด้วยซ้ำนะ
ใช่
ไอ้รถที่กลุ่มแบบ highline กลุ่มสูงๆกลุ่มอะไรมันก็มีแต่มันก็น้อยลงเพราะมันก็มีระบบมีอะไรแล้วก็มันเป็นจำนวนน้อยด้วยแต่ไอ้รถกลุ่มใช้งานพวกเนี้ยมันจำเป็นอยู่นะครับ
อืมนะ
นะก็พอจะเป็นเป็นประโยชน์เป็นแนวทางตอบว่าราคาประมาณนี้มันให้อะไรมาประมาณนี้ประมาณนี้ก็พอเป็นเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านได้ละว่าจะเลือกรถในกลุ่มเนี้ยประเภทใช้งานยกสูงหน่อยอะไรเงี้ยจะเชื่อใช้คันไหนดีเนาะครับผมก็
พอได้ไอเดียเนาะผมแค่จะสรุปว่า
อ่าพอได้ไอเดีย ครับ
ผมแอบว้าวกับ BT-50Pro
ช่วงล่าง
ซึ่งผมไม่ไม่ไม่ได้มองว่ามันคือยังไงดีล่ะเป็นยี่ห้อรองอันนี้ต้องเรียนตามตรงแต่เขาก็มีแฟนคลับของเขา
อ่า ใช่ ครับ
ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเลิศอะไรนักหนาแต่ก็พอทราบมาว่างว่าช่วงช่วงล่างของ
อ่า
Mazda เชื่อขนบกินได้
อืม
วันนี้ได้ลองขับเองก็ได้รู้เลยว่าเฮ้ย
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันก็ขับดีจริงๆเข้าโค้งก็นิ่งเสียอย่างเดียวตัวกลางที่ไม่ใช่ตัว
<laughs> ดีจริงๆ ใช่
Highline เนี่ยตัว Freestyle Cab เนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยยังไม่มี Stability กับ Traction Control ถ้ามีเนี่ยโอ้โห
อ่า ครับ อืมอ่า อันเนี้ย โอ้โห
แจ่มนะครับเพราะอย่างอื่นเนี่ยการขับขี่นะการขับขี่เนี่ยจะ
แจม ผมเหลือเชื่อนะหมอออกตัวตีอ่าเกียร์สี่มันยังดิ้นอ่ะ
เออ
โอ้โหแล้วออกตัวเกียร์ต่ำกว่านั้นอ่ะ
เกียร์สี่ที่ว่านี่คือวิ่งสมมุติสักหกสิบอยู่เลนกลาง
อ่า กำลังจะเร่งแซงอ่ะ
จะออกเลนซ้ายเพราะว่าเลนขวาไม่ว่างเลยแต่เลนซ้ายพอว่างกดจะออกซ้ายปั๊บ
อ่า ใช่
เหมือนจะปัด
ใช่
ไม่ได้กดเกินครึ่งคันเร่งเลยนะก็กดเพื่อเร่งเพราะเราจะเร่งแซงเราไม่กดได้ยังไงแต่อย่างที่สื่อว่า
ครับ ครับ อ่า แรงบิดมันมาดีแบบ flat torque อ่ะมัน
อย่างสื่อไงว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ถึง สองพัน รอบก็ถือว่ามาที่รอบต่ำแบบ flat torque
เยอะนะ ครับ
แล้วมันไม่มีตัวช่วยตรงนี้
อืม
ผมไม่พักต้องพูดถึง Revo เลยนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ให้มาเนี่ย
<laughs> อันตรายเหมือนกันครับ
คนที่ขับขับคงรู้นะว่ามันต้องใช้ฝีมือคนขับหรือต้องเตือนสติผ่านเท้าขวาตัวเองขนาดไหนแต่อย่างที่บอกบางทีเราก็อารมณ์จะแซงนะ
ครับ อ่า อ่าตีตัวเองยังไง อย่ากดแรงนะ อ่า ครับใช่บางทีก็ลืมตัว
ผมรู้ว่าถนนลื่นหรืออะไรยังไงคุณต้องไม่ประมาทแต่บางทีคนเรามันเผลอกันได้หรือมันมัน่คิดว่าจะเอาอยู่แต่มันเอาไม่อยู่
อ่า ใช แต่มันฝน
ถ้ามีตัวช่วยพวกนี้มันก็ดีแต่พอมันไม่มีพอมันไม่มีเนี่ย
อืม มันฝนแรกด้วยดิโอ้โห ครับ
ท่านก็เพิ่มความเสี่ยงเมื่อเทียบกับคันที่มันมีนะครับ
ใช่ ครับผมพอเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับทุกท่านได้นะครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเปรียบเทียบหรือเปรียบมวยในรถสามรุ่น
อ่าบี ที ห้าสิบ Pro
ใช่ครับ
Freestyle Cab
ใช่
อ่า High Racer ขับสองยกสูงเกียร์กระปุก
ใช่ครับสองยกสูงเกียร์กระปุก
กับ Revo Rocco และ
ครับ
Triton Plus ที่เป็นขับสองยกสูงเกียร์กระปุกเหมือนกัน
ครับผม อ่าเมกะแคปนั่นแหละครับ ครับผมCHANGOK
อ่า
TOUR ONLINEความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮ้ย มันก็ได้คิด
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย